ท่านผู้หญิงทัศนาวลัย ศรสงคราม พระธิดาในสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ และพันเอกอร่ามรัตนกุล เสรีเรืองฤทธิ์ เกิดเมื่อวันเสาร์ที่ 11 พฤศจิกายน 2488 ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ขณะสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา ทรงพระครรภ์นั้น พระองค์ทรงขาดแคลนทุนทรัพย์ และไม่ได้ประกอบอาชีพ ทำให้ท่านผู้หญิงทัศนาวลัยมีโภชนาการไม่ค่อยดี แม้ว่าสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงมอบเงินจำนวน 600 ฟรังก์สวิสต่อเดือนก็ตาม เมื่อท่านผู้หญิงทัศนาวลัยเกิดมา ทั้งสามจึงอยู่กันอย่างมัธยัสถ์ในสวิตเซอร์แลนด์ ในวัยเยาว์ท่านผู้หญิงทัศนาวลัยเป็นเด็กที่ว่านอนสอนง่ายและไม่ซุกซน เมื่อคราวที่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ เสด็จนิวัตกลับประเทศไทย สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนามิได้เสด็จตามด้วย เนื่องจากต้องดูแลพระธิดา ครั้นท่านผู้หญิงทัศนาวลัยขณะมีอายุได้6 ขวบ ก็ได้ตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง กลับประเทศไทยโดยทางเรือ ท่านผู้หญิงทัศนาวลัยสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนมาแตเดอีวิทยาลัย จากนั้นได้ศึกษาต่อที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา และศึกษาที่คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ท่านผู้หญิงทัศนาวลัยรัตนกุลเสรีเรืองฤทธิ์เดินทางไปศึกษาต่อที่สวิตเซอร์แลนด์ และได้พบกับนายสินทูศรสงคราม ซึ่งรับราชการอยู่ที่สถานเอกอัครราชทูตไทย ประจำกรุงเบิร์น ได้รับพระราชทานสมรสกับนายสินทูศรสงคราม เมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน 2516 มีบุตรชายหนึ่งคนคือ ร้อยโทจิทัศน์ศรสงคราม ปัจจุบันคุณสินทูศรสงคราม อดีตเอกอัครราชทูตหลายประเทศ เกษียณอายุราชการ และเป็นเจ้าของตลาดบองมาเช่ ย่านประชาชื่น ท่านผู้หญิงทัศนาวลัย ศรสงคราม เคยเป็นอาจารย์สอนหนังสืออยู่ที่คณะเศรษฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นทุติยจุลจอมเกล้าวิเศษ เป็นท่านผู้หญิงเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2529 ท่านผู้หญิงทัศนาวลัย ศรสงคราม เป็นพระราชนัดดาที่ใกล้ชิดกับสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีมากที่สุด ผู้หญิงคนเดียวในประเทศไทยที่เรียกสมเด็จยาย ท่านผู้หญิงทัศนาวลัย ศรสงคราม เป็นที่เคารพของพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ หลายครั้งที่ดูข่าวในพระราชสำนัก ไม่ว่าจะเป็นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระเทพ เมื่อมีงานพระราชพิธีที่จะต้องพบกับท่านผู้หญิง ท่านจะทรงคมไหว้ท่านผู้หญิงก่อนเสมอ ในฐานะพระภคินี หรือพี่หนู แม้ตอนที่สมเด็จย่าทรงพระประชวร เสด็จเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลศิริราช ท่านผู้หญิงในฐานะพระนัดดา ก็ได้ทำหน้าที่ดูแลเฝ้าสมเด็จยายทุกวัน ทั้งอุ้ม เช็ดองค์ ถอดหมอนตรงโน้น ทำนั่นตรงนี้ เวลาบรรทมท่านทำได้คล่องแคล่วจวบจนวาระสุดท้าย เมื่อวันที่ 4 ธันวาคม 2538 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีกระแสรับสั่งถึงสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี สวรรคต ความตอนหนึ่งว่า เมื่อสวรรคตก็ดีใจอยู่ อย่างที่ลูกของท่านทั้งสองอยู่ด้วยกัน จับพระหัตถ์อยู่ และหลานที่ท่านรักที่สุด คือท่านผู้หญิงทัศนาวลัย ศรสงคราม พอท่านเลี้ยงมาก็จับพระหัตถ์กันทั้งสามคน นอกจากนั้น ครั้นถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขูดเรือใบฝีพระหัตถ์จำนวนมาก ทรงสร้างได้แนบเนียนน่าพิศวง ตามรูปร่างอย่างแบบเรือใบแข่งเพรียวลม ด้วยการย่อสัดส่วนอย่างถูกต้องตามหลักวิชา เรือใบที่สำเร็จขึ้นโดยฝีพระหัตถ์เหล่านี้ มีเรืออยู่ลำหนึ่ง โปรดกว่าลำอื่น พระราชทานชื่อว่าทัศนาวลัย อันเป็นชื่อของพระภาติยะ ซึ่งเป็นพระธิดาในสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา และพระราชทานเป็นพระปรมาภิไธย พอ. ติดที่เรือใบด้วย สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ได้พระราชทานพระราชทรัพย์สร้างโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดนครศรีธรรมราช เดิมชื่อโรงเรียนประชาบาลสามตำบล ต่อมาได้พระราชทานนามโรงเรียนใหม่ว่า โรงเรียนทัศนาวลัย ท่านผู้หญิงทัศนาวลัย ศรสงคราม ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าดังนี้ 1. จตุตถจุลจอมเกล้า 2518 2. ตติยจุลจอมเกล้า 2520 3. ทุติยจุลจอมเกล้า 2526 และ 4. ทุติยจุลจอมเกล้าวิเศษ 2529